โอเคกับอาการสตาร์ท ติดได้แต่เร่งเร่งแล้วตึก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 เร่งไม่ค่อยขึ้นนะ ของ ฮอนด้าสกูปปี้ไอ วันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะ ตัวนี้เรียกกล่อง อี ซี ยู นะ ทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายอยู่นะครับถ้าหากว่าใครใช้ Scoopy i แล้วเจอปัญหาคล้ายๆกัน และเช็คเช็คเช็คแล้วว่าตัวนี้เสียเนี่ย สามารถสั่งซื้อผ่านทางเราได้นะ ก็ย้ำให้ฟังอีกทีนึงนะ อาการแบบนี้ บางเคสก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากกล่อง อี ซี ยู นะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับเจ้าตัวจุดอื่น แต่ในวันนี้เราเราเช็คแล้วเราพบว่าเกิดจากตัวนี้ เราก็เลยจัดการเปลี่ยนตัวนี้ไป สำหรับเพื่อนที่เจอปัญหาคล้ายๆกันก็อยากให้รอบคอบนิดนึงในการสั่งจะสั่งซื้อของจะสั่งซื้ออะไรก็ต้องเช็คให้ชัวร์นะ กันพลาดนะครับ อ่าเดี๋ยวไป test ในตัวรถกัน ก็กล่อง อี ซี ยู ของ ฮอนด้าสกูปปี้ไอ ตัวไฟเลี้ยวติดบังลมนะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะ อยู่ด้านขวา ท้ายรถนะครับ หรือชุดสีบริเวณนี้มาก็จะจะเห็น เดี๋ยวก่อนทำการเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของรถคันนี้กัน นิดนึงนะ อืม จะบีบตั้ง อืม อาการก็จะประมาณนี้นะ โอเค เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา มาสตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ทดูดิ โอเคครับ การอัตราเร่งกลับมาปกติแล้ว ก็ หากว่าเพื่อนๆใช้รถรุ่นนี้อยู่นะ ถ้าเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะ ของคันนี้ตรวจพบปัญหาจุดบอดจุดบกพร่องที่เจ้าตัวกล่อง อี ซี ยู อืม ล้างแล้วก็ค่อย ดูดีขึ้นหน่อยนะ ตอนล้างนี่ก็คือเลยอะดินเต็ม เสื้อหม้อกรองเลย